โอ้พี่น้อง หิมะ สูงแฮงครับ เพียงเข่า หิมะเพียงเข่าพี่น้องว้า อันนี้สิ7 โมงแล้วครับผม7 โมงแล้ว สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ขุสู่คนนะครับ พบกับช่องอีสานคนไกลบ้านคือเก่าพี่น้อง หิมะตกมาอีกแล้วครับผม <laughs> พี่น้อง แฮงหนักกว่าเก่าอีก สาวเมืองขวัญไปยืนให้พี่น้องมึง ให้สาวเมืองขวัญยืนให้พี่น้องมึง
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ ตอนนี้
แบบว่า
เพียงหัวเข่า
เพียงหัวเข่าเลยครับผม
ไปกินของพี่น้อง โอ้โห
หนักกว่าเทื่อก่อนครับ
รถไปไม่ได้
ว่าแม่นสีบ่ตก โอ้ย นี่ทางเข้าบ้านพี่น้องไง แบบว่าเพียงเข่าเลยนะนะ
ไปแล้ว
โอ้ เนี่ยครับ แบบหนาเลยพี่น้อง ตกมาอีกแล้วครับ พี่น้อง หนักกว่าเก่า2 เท่า เนี่ยบ่เห็นก้อนขี้ไถเลยครับเทื่อเนี่ย หนักหนักแห้งอีหลี เนี่ย เพียงเข่าเลยครับย่างเข้ามาน้ำบาด หน้าบ้านนี่เต็มหมดเลยครับ ขาว แบบหนาครับ เบิ่งอันนี้ <laughs> หลังเฮาแบบหนาเลยครับผม หนักกว่าเทื่อก่อนประมาณ2 เท่า3 เท่าครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากหนุ่มเมืองศรีเลิกงานนะครับ ตอนนี้ครับประมาณ 17 นาฬิกาเนาะครับหรือว่า5 โมงแลงเนาะครับ เฒ่าแก่บอกให้เลิกงานแล้วครับ มื้อเช้าก็เฮ็ดงานเก็บสตอแล้วก็เก็บแล้วประมาณบ่ายโมงพี่น้องแล้วก็ไป เด็ดดอกต่อครับ ตอนนี้ก็ได้เลิกงานแล้วครับ พี่น้องเมืองหิมะ เนี่ยครับ ตกหนัก เป็น2 เท่าของเทือก่อนที่หนุ่มเมืองศรีถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ อันนี้คือตกหนักแห้งครับ คือเพียงเข่าเลยครับ ผมเวลาย่างทางเข้าบ้าน หนุ่มเมืองศรีก็เลยสิได้มา ไอ้กวาดหิมะพี่น้อง เนี่ยครับ แนวกวาดหิมะเอามาจากเฒ่าแก่ เดี๋ยวสิกวาดทางเข้าบ้านครับเดี๋ยวเราไปกวาดกันเลยครับพี่น้อง อ้อ มือแข็ง เย็นมือแห้งพี่น้อง นะครับ โอ้หนาวครับ พี่น้อง หนาวครับ เย็นมือแห้งพี่น้อง พี่น้อง แบบหมักย่างหนาเลยครับผม คุณครับ อันนี้คือในถนนครับ มื้อเช้าเฒ่าแก่ ไถออกไปแล้วรอบนึงอันนี้มาใหม่ เบิ่งทางเข้าบ้านครับผม แบบเป็นเครื่องเขานะ <laughs> แบบ หนาครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวสิมาเฮ็ดหม่องนี้เลยครับต่อ ทางเข้าบ้านครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องกล้องอยากสั่นเล็กน้อยครับผม มูกย่อยแล้วพี่น้อง มือ โอ้เอาซ้ำนี่ก่อน เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ถ้าบ่เฮ็ดออกบ่ได้ครับ เพราะว่า สิตกอีก2มื้อ มื้อแลงสิตกมาอีกอยู่ มื้อแลงแล้วก็มื้ออื่น แล้วก็มื้อฮื้อครับพี่น้อง ตกตลอดต่อจากนี้ ถ้าบ่เฮ็ดออกนี่คือสิย่างออกจากเฮาบ่ได้ ออกจากหม้องพักบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้อง กวาดออก โอ้ ตอนแรกกันงามอยู่พี่น้อง ตกบ่หลายปานใด ตอนนี้เริ่มลำบากแล้วครับ เพราะว่าหากิน ยาก ไปข้างนอกก็บ่ได้ สิไปมาดก็บ่ได้ เพราะว่ามอไซค์ไปบ่ได้ครับมื่น ขนาดรถใหญ่เฒ่าแก่ก็ยังมื่นคือกันครับ ขี่มา เพราะมันเป็นน้ำแข็งหมดเลยครับผมถนน ต้องขี่รถระมัดระวังครับผม นี่แหละครับพี่น้องชีวิตในเกาหลี สู้งานแล้วบ่พอ เรายังต้องสู้กับอากาศพร้อมนะพี่น้อง แล้วก็ สู้กับความคิดฮอดบ่พอก็ยังต้องสู้กับอากาศอีก นี่ครับ การทำงานในเกาหลีต้อง แข็งแรงแข็งแกร่งอีหลีถึงสิอยู่ได้ ต้องสู้ครับพี่น้อง โอ้หนาว คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้อง เพราะว่าหนาวแฮงหนุ่มเมืองศรีหนาวคัก บ่ไหวแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้องบ่ไหวขี้มูกไหลแล้ว บ๊ายบายครับสวัสดีครับ โอ้